คดีพลิกบอลชูเต็งหนึ่งทีมใหญ่ซิลราฮีมสเตอร์ลิง ลิเวอร์พูลเสริมอีกชี้เป้าแข้งหงส์รายที่สามก่อนปิดตลาด แข่งเลสเตอร์ซิตี้ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีก ประกาศแขวนสตั๊ด สวัสดีครับวันนี้ช่องฟุตบอลนิวจะมาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอล ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ บอลชูเต็งหนึ่งทีมใหญ่คว้าราฮีมสเตอร์ลิง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมบริษัทพนันอย่างสกายเบ็ดชี้ทีมเต็งหนึ่งที่จะได้สเตอร์ลิงปีกส่วนเกินของเชลซี หลังเจ้าตัวมีข่าวกับการแลกตัวกับเจดอนซานโช ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ความคืบหน้าล่าสุดเผยว่าอาร์เซนอลร่วมวงแย่งตัวสเตอร์ลิง เนื่องจากมิเกล อาร์เตต้านายใหญ่เดอะกันเนอร์ยังต้องการนักเตะตัวรุกมาเสริมอีก หลังคว้าริคาโด คาลาฟิออรี่กับมิเกล มาริโนได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปไปกันที่ลิเวอร์พูลเสริมอีกชี้เป้าแข้งหงส์รายที่สามก่อนปิดตลาด ลิเวอร์พูลสนใจคาสเตโลลูเกบ้ากองหลังทีมอาร์เบไลซิก อาเลสซานโดบาสโตนีของทีมอินเตอร์มิลาน และจาราดแบทเวตของเอฟเวอร์ตัน และมาปิดท้ายกันที่มาร์คอันไบตันแข้งเลสเตอร์ซิตี้ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกประกาศแขวนสตั๊ด มาร์คอันไบตันในวัย สามสิบสี่ ปีที่เคยเล่นให้ทั้ง แอสตันวิลล่าและเลสเตอร์ซิตี้ชุดที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟเอคัพและแชมเปี้ยนชิพ มาร์คอันไบตันปีกตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้ ประกาศเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ ได้โพสต์ข้อความขอบคุณอันไบตันว่า ยินดีกับอาชีพที่ยิ่งใหญ่และมีความสุขกับการเลิกเล่นนะมาร์ค และนี่ก็เป็นข่าวสารวงการฟุตบอล ที่นำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับฟัง ขอบคุณที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ